ลูก้าเบ็ดหนึ่งหก ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันรับโบนัส หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งบาคาร่าคาสิโนและสล็อตนะฮะ กดแชร์รับรายได้ดังต่อไปนี้ กดแชร์รับรายได้ได้เลยครับ กดคัดลอกลิงก์ของพวกท่าน เราขอแนะนำระบบชวนเพื่อนสามารถนำไปสร้างรายได้ง่ายๆ เพียงนำลิงก์ของท่านไปโพสต์ตามกลุ่ม Facebook หรือทุกๆแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Twitter YouTube ฝากถอนไวด้วยระบบ auto ไม่มีขั้นต่ำ ไม่ต้องทำ turn โปรลับกิจกรรมแน่นที่ลูก้าเบ็ดหนึ่งหกครับ ครับสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับผมทำทรงสล็อตนะฮะ อ่าวันนี้เรามาอยู่กับเกม Battleground Royale อีกเช่นเคยนะฮะ เออ เกมนี้เราก็เคยเล่นกันไปแล้วนะฮะ จากคลิปเก่าคุณย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผม เออ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มต้นกันเลยฮะ Battleground Royale เป็นเกมของค่าย พี จี นะฮะท่านผู้ชม เออ ทีนี้เราจะมาเริ่ม bet ที่เท่าไหร่ดีขอ bet หนึ่งก่อนแล้วกัน ขอละลายตารางก่อนแล้วกัน วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ หกพัน บาทนะฮะท่านผู้ชม ทุนเราอยู่ที่ หกพัน บาทนะ ขอละลายตารางสักสิบไม้ จัดไปฮะ เออ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะ เกมคล้ายๆกับเกมออนไลน์ที่เราเคยเล่นกัน กันเลยฮะ รางวัลก้อนโตยังไม่ออกนะฮะ ขอรางวัลก้อนโตออกก่อนแล้วกัน ผมจะทำการขยับเบ็ดทันทีเลยฮะท่านผู้ชม เออ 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 ไม่แนะนำเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะฮะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หรือมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำด้วยนะครับ เอายังไม่มาเลยฮะ ก็จัดไปอีก สามสิบไม้ฮะ ขอละลายตารางไปก่อนแล้วกัน ขอละลายตารางไปก่อนแล้วกันนะ จะรอดหรือจะร่วงนะฮะ วันนี้ไปรุ้นกันเลย เนี่ยฮะ scatter นะ scatter เป็นสามตัวนะท่านผู้ชม เออ scatter สามตัวนะฮะ เกมนี้ผมก็เคยบวกไปอยู่ คลิปเก่าๆไปดูได้เลยนะ คลิปที่ผมเคยเคยอัดไว้นะ เก่าย้อนดูได้เลยนะจ๊ะ ผมขอขยับ bet เลยแล้วกันสามบาท ขอขยับ bet อยู่ที่สามบาทสามสิบไม้จัดไปฮะ ค่อยขยับไปแล้วกันนะ โอ้โหเต็มหน้ากระดานดอกนี้วายมาสามรอบติด สี่ฮะคูณสี่จัดไปฮะ เอา เอาวายมาแล้ว น่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆ แล้วฮะ วายโอเควายสองตัวจัดคุยฮะ โอ้ไหลมาไหลมาฮะ ไหลมาไหลมาฮะ โอ้โห มาฮะวายสามตัวโอ้โหดอกนี้หมดหน้ากระดานนะผู้ชม โอ้สวยงามฮะ เอาละฮะรางวัลก้อนโตเรามาอีกแล้วฮะท่านผู้ชม รางวัลก้อนโตเรามาแล้วจ้า หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะฮะเราจะทำการขยับเบ็ดทันทีเลยนะฮะ ไปสิบบาทนะฮะสิบบาทสามสิบไม้จัดปุ๋ยฮะ เออ ไอเล่นได้ติดใจด้วยนะจ๊ะ สิทธิพิเศษนะสำหรับลูกค้า LUCABET หกนะสิทธิที่หนึ่งเรามีระบบ cashback คืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคืนทุกวันรับสูงสุด ห้าพัน บาทต่อวันเลยนะครับถอนเงินสดได้ทันทีไม่ติดเทอมและสิทธิที่สองนะฮะหมุนวงล้อลุ้นรางวัลใหญ่นะฮะมีทุกวันให้คุณหมุนนะฮะหากคุณมียอดเสียสามร้อยบาทขึ้นไปนะ จะคืนได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับผม ไปกันต่อฮะไปดูเกมกันต่อฮะ เราจะบอกโปรโมชั่น คุณท่านเรื่อยๆกันเลยนะจ๊ะ รอดหรือจะเชื่อ เฮ้ยวายจะไปสองตัว ไปต่อวายมาอีกแล้ว กระเป๋าพยาบาลนะกระเป๋าพยาบาลมาอีกแล้วฮะ กระเป๋าพยาบาลดอกนี้หายไปหมดหน้ากระดานนะท่านผู้ชม มาอีกแล้วฮะรางวัลก้อนโตเราอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบสามบาทนะครับ จะทำการขยับเบ็ดอีกเช่นเคย ไปสามสิบเลยละกันไอไปยี่สิบเลยละกันท่านผู้ชม เอาฮะเบ็ดที่ยี่สิบจัดไปกี่ไม้ดีครับสามสิบไม้ก็แล้วกันฮะ สามสิบไม้จัดปู เอา scatter เออลืม scatter ไปเลยนะท่านผู้ชมนะ วายมันเข้าจะลืม scatter ไปเลยนะฮะ วายเข้าดีจัด เพราะ scatter มันเข้าไม่ดีฮะ เลยไม่มา เนี่ยวายเรามาอีกแล้วฮะ อูตี้สามกระบอกไปฮะ มาฮะ ไหลปุยไหลปุยฮะไหลปุยไหลปุยฮะ ดอกนี้จัดไปสามร้อย สามอะ scatter เป็นบุญตาหน่อยเว้ย scatter เป็นบุญตาหน่อยเว้ย เอาไงดีท่านผู้ชมขอขยับเป็นเลยแล้วกันขยับไปที่ห้าสิบบาทเลยฮะห้าสิบไม้จัดปุย เออดอกแรกก็วายมาเลยฮะ จัดไปฮะ ขยับเบ็ดมาแล้วฮะ ของพยาบาลมาสามดอกฮะวายสามตัวจัดไปฮะ คูณอีกแล้ว scatter มาหน่อยเว้ย scatter มาหน่อยเว้ย โอ้ scatter ไม่เข้าเลยนะท่านผู้ชม ไปจ้ะไปไว้มา สวยฮะสามก็บอกจะไป เอาให้หมดหน้ากระดานโอ้โห ได้เงินจริงๆนะท่านผู้ชม ไหลไปจัดปุย โอ้โห ไปไม่เข้าอ่ะเฮ้ย จะหมดไปแล้วให้อีกห้าสิบไม้ท่านผู้ชม อึ๊บอึ๊บ หน้ากระดานแต่อัตราจ่ายยังน้อยอยู่นะ ไหลไปไหลไป เอาละฮะขยับเบ็ดไปอีกฮะ เออ จะรอดหรือจะร่วงก็ไปดูกันเลยฮะท่านผู้ชม ไปรับชมมาเลยฮะ เรามีโปรโมชั่นนะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันรับโบนัส หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งบาคาร่าคาสิโนและสล็อตฮะฝากถอนไวด้วยระบบ auto ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องนำเทิร์นโปรรับกิจกรรมเนี่ยที่ลูกาเบทสิบหกนะครับ วายมาอีกแล้วฮะวู้ฮู้ไปกันไปสาเป๋าเอา ทำไมเป็นงั้นนะ หมดห้าตาจัดไป เอาเหมือนงบจะบานปลายฮะท่านผู้ชม scatter ขออีกหนึ่งตัวโอ้โหน่าเสียดายฮะ เหมือนวันนี้แอดจะเกลือนะฮะท่านผู้ชม เหมือนจะเกลือนะฮะ โอ้โห เอา scatter มาจุด peak ฮะท่านผู้ชม เขามาจนได้ฮะพระเอกของเราฮะ scatter โอ้โห เล่นผมเกือบหมดตัวฮะ และแล้วพระเอกของเราก็มาฮะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อฮะแต่ก็ต้องเชื่อ จัดไปฮะไหลไปไหลไปไหลไปฮะ เอกของเรามาแล้วฮะท่านผู้ชม ไปต่อฮะ โอ้โหมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะฮะ ทันเวลาพอดีเลยนะ จัดไปโอ้โห ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ภาพสุดท้ายนะ เออ ไปต่อเลยนะฮะท่านผู้ชม เอาพระเอกเรามาช่วยแล้วฮะ เออให้เราได้ไปต่อได้นะ หืม เหมือนจะเจ็บหนัก ขอขยับไปเลยสองร้อยดีไหมไม่ดีหรอก <laughs> ร้อยห้าสิบแล้วกันนะท่านผู้ชมครึ่งครึ่งแล้วกัน ขอฟันเองเลยดีกว่า มา ไปคูณสาม ตอนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทไปต่อฮะ ขออนุญาตปั่นเองเลยแล้วกันนะ Battle Royale วันนี้โอ้โห ทำเราเสียหายมากฮะ ท่านผู้ชม ขอเหลือไว้กินขนมสักห้าร้อยนะท่านผู้ชมนะผมขอแล้วกันนะ โอ้โห วันนี้เล่นเราสาหัสมากเลยฮะ เล่นเราสาหัสมากเลย โอ้โหท่านผู้ชม ผมขอเหลือไว้ห้าร้อยไว้กินขนมหน่อยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกลือนะฮะท่านผู้ชมเออมีได้มีเสียนะฮะ อ่ะก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ